โอเคครับครับคลองใหญ่ครับ
ครับ
ท่าน
ท่านอำเภอ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยโอ้ยมีคนฝาก
ครับใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วยครับ โอเคครับแจกแอลกอฮอล์เจลนะผมพุ่งกับคลองใหญ่นะครับ นางประภัย
เอาสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับจะได้ปลอดภัยจากโควิด
ครับ นี่เป็นแอลกอฮอล์เจลนะครับคนคิดคนได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวนี้ตำแหน่งใช้ไอโฟน
ผมหายแล้วครับไม่ต้องกลัว
หายเลยนะ
ผมหายแล้วครับ
ได้ไง
พี่นมเพิ่งติดครับ
เอ้ยโดนไปหาโทษอะไรกันนักกันหนาบอก
แล้วแจ้งท่านยังครับ
แจ้งแล้ว โอ้ได้ ไอ้นี่มีกี่คนฮะ
ป้อง มีกี่คนครับ
10 คนเอาเยอะๆเอาไว้ล้างมือนะฮะนี่ล้างมือในบัดนี้นะครับป้องกันไว้นะโอเคนะครับผมโชคดีปีใหญ่ครับ
ไว้ป้องกันเชื้อโควิดนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปเที่ยวไหนกันเที่ยวไหน
ไปครับเชิญครับ ใส่แมสด้วยนะครับนายอำเภอกับผู้การจังหวัดเอาของมาแจกนะครับเอาไว้ล้างมือเมียกี่คนครับมากี่คนครับ3 คนนะโอเคนะฮะเอาไว้ล้างมือนะครับแอลกอฮอล์ครับเชิญ
ครับสเปรย์แอลกอฮอล์นะฉีดล้างมือนะ
พอแล้วหมดแล้ว ทหารครับมาเร็วเร็วเร็วทหารมาเร็ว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 หนักหนัก เอายืนเอาวางเอาหยิบยกด้วยหนักเลย
พร้อมนะครับ 1 2 3
เอาเร็วเร็วเร็ว